ก่อนไปชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ
เมื่อเราเข้ามาที่ Canva ในมือถือของเรานะคะ ให้เราสังเกตไอคอนที่ชื่อว่า Magic Video จะอยู่มุมบนซ้ายนะคะ จากนั้นให้เราคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่ Magic Video นะคะ เขาก็จะพาเราไปที่แกลเลอรี่ภาพถ่ายของเราค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนหาภาพถ่ายที่อยู่ในมือถือของเราในมีเดียของเราที่เราต้องการจะนำมาทำวิดีโอได้เลยค่ะ เราสามารถเลือกได้สูงสุดนะคะ ณ ขณะนี้ก็คือ ยี่สิบ ภาพหรือว่า ยี่สิบ ไฟล์วิดีโอนั่นเองค่ะ เมื่อเราเลือกได้ภาพที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะสั่งได้นะคะว่าให้เขาทำอะไร เราสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะคะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ภาษาไทยให้ดูนะคะ เราเขียนสั้นๆนะคะว่าเป็นการไปเที่ยวที่ตลาดน้ำ แล้วสังเกตนะคะมันจะมีสไตล์กับไทป์ให้เราเลือกค่ะ เราสามารถที่จะเลือกเป็นสไตล์ได้นะคะ ว่าอยากจะได้สไตล์แบบไหนนะคะ อันนี้เราไปเที่ยวเราอยากได้สไตล์เป็นแบบมินิมอลนะคะ เราก็เลือกเป็นสไตล์แบบมินิมอล ส่วน type นะคะ เราก็สามารถเลือกได้อีกว่าเราอยากจะได้แบบไหน อันนี้เราขอเป็นวิดีโอ daily นะคะอ่าเมื่อได้เรียบร้อยแล้วก็ไปกดที่ปุ่มสีม่วงทางด้านขวามือได้เลยค่ะ แล้วก็รอให้ เอ ไอ เขาทำงานเพื่อประมวลผลภาพของเรา แล้วก็สร้างเป็นวิดีโอแบบมินิมอลสไตล์ของวิดีโอ Daily นะคะ ในการทำงานของเขานะคะ เขาจะประมวลผลจากภาพที่เราใส่ไป ซึ่งไม่เกิน ยี่สิบ ภาพหรือ ยี่สิบ วิดีโอนะคะ จะใส่รวมทั้งสองอย่างก็ได้ คือมีทั้งวิดีโอ มีทั้งภาพถ่ายก็ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะคะ เขาจะเลือกเพลงหรือว่าดนตรีเนี่ยมาประกอบให้เราเลยนะคะอ่า ตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลิกที่ปุ่ม Play ค่ะ เพื่อที่จะดูผลงานที่เขาสร้างขึ้นมาให้นะคะ อันนี้คือวิดีโอที่เราได้จากเขานะคะ ความยาว เก้า วินาที ซึ่งเขาก็จะเอาจากภาพที่เราให้ไปทั้งหมด เมื่อกี้เราคลิกเลือกไป ห้า ภาพใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ตัว Magic Video เนี่ย สามารถใช้ได้ในตัวมือถือเท่านั้นนะคะ แล้วเราจะสังเกตเห็นข้อความข้างบนเขาบอกว่าเป็น floating market light นะคะ ซึ่งเราให้พร้อมไปว่าเราไปเที่ยวตลาดน้ำ เดี๋ยวลองดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราเห็นอะไรอีกบ้าง จากการที่เขาสร้างให้นะคะ ก็คือเขาใส่เอฟเฟกต์ให้นะคะ เขาเขียนว่า Riverside Cafe แล้วก็มีการ random ภาพขึ้นมาให้เห็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการทำคลิปแนวตั้ง แล้วก็เป็นแบบ short clip นะคะ ซึ่งก็เรียกว่ามันอยู่ในเทรนด์ของปัจจุบันนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าที่เขาทำออกมาให้เราเนี่ย เรายังไม่ชอบนะคะ เราสามารถที่จะเลือกปรับเปลี่ยนได้นะคะ โดยไปที่ go to editor เพื่อที่เราเนี่ยจะไปจัดการกับวิดีโอนี้ใน editor นะคะ ซึ่งสามารถที่จะย้ายจากการทำที่มือถือไปทำที่เครื่องคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปของเราก็ได้นะคะ ตรงนั้นน่ะก็สามารถที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือโดยใช้เมาส์สำหรับคนที่ถนัดใช้เมาส์ก็จะไปเพิ่มเติมตรงนั้นได้ แล้วก็จะเห็นข้อมูลในหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะได้ short clip ทำเร็วนะคะ แล้วก็ edit ในมือถือ ก็สามารถที่จะ go to edit แล้วก็จัดการพิมพ์ข้อความใหม่อาจจะเปลี่ยนจาก floating market เป็นตลาดน้ำนะคะ ถ้าเราต้องการอยากจะสื่อสารไปในภาษาไทย หรือนะคะ เราสามารถที่จะใช้วิธีการเลือกจากตัวแบบอื่นๆ หรือว่า template อื่นๆนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะปัดหน้าจอนะคะ ขึ้นด้านบนเราก็จะเห็นเขาจะมีตัวอย่างคลิปวิดีโอให้เรานะคะ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนมาเป็นตัว My Summer Staple นะคะอ่าเราคลิกตัวนี้นะคะ แล้วเขาจะเปลี่ยนค่ะ จากวิดีโอที่สร้างให้เราเมื่อกี้นะคะ เป็นวิดีโอใหม่ในสไตล์ของแบบที่เราเลือกใหม่นี้นะคะ แล้วเราก็ลองไปกดที่ปุ่ม Play นะคะ เพื่อดูวิดีโอของเราที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ค่ะ ก็จะใหม่ทั้งการรันภาพ ใหม่ทั้งการใส่เพลงใหม่ด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะได้ในระยะเวลา เก้า วินาทีนะคะ นี่ขึ้นความยาวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนภาพที่เรานำมาใช้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าไม่ชอบอันนี้ก็คือปัดหน้าจอขึ้นไปนะคะ ปัดจากด้านล่างขึ้นไป แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะทำงานให้เราเร็วมาก เนี่ยแหละค่ะ เราก็จะได้ short clip นะคะสำหรับวิดีโอแนวตั้งเนี่ยอย่างรวดเร็วเลย แค่เราใส่ภาพหรือว่าใส่วิดีโอเข้าไปแล้วก็ prompt เขานิดหน่อยนะคะ สามารถที่จะเลือกปรับเปลี่ยนสไตล์จาก template วิดีโอที่ Canva มีมาให้ หรือจะเอาไปทำนะคะ ไปเปิดทำในจอเดสก์ท็อปของเราก็ได้เช่นเดียวกัน ก็หวังว่าฟีเจอร์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ในการที่จะสร้างตัวคลิป short clip เพื่อที่จะไปโปรโมทไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรืออะไรเนี่ย ได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็เรียกลูกค้าได้จากหลากหลายสไตล์ที่เราเลือกใช้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ